<laughs> ฉันเนาะจะเป็นให้ได้เลยคาตาเพชรลิ <laughs> ฉันได้มาแล้วผล dough ผลแป้งฉันได้มาแล้วเย้ตอนนี้เราได้ผลตื่นทุก skill เป็นที่เรียบร้อย มาจะมารีวิวผลตื่นทุก skill ผลแป้งตื่นทุก skill โอเค มาดูกัน มา การคลิกเมาส์เนาะเป็นต่อไปการการคลิกเมาส์ก่อนการคลิกเมาส์เรามาดูการคลิกเมาส์เนาะแต่ก่อนจะไปไลค์แชร์ sub อย่าลืมถ้าไม่ลืมผมก็จะลืมรีวิวโอเคมากดแล้วใช่ไหมอ่ะกดแล้ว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 ไปดูกันเลยโอเค เอามาดู skill แรกอ่ะ skill แรกคือการคลิก skill คลิก กดคลิกครั้งที่หนึ่ง ปุ๊บโอ้โห มันจะมีเหมือนโดนัทออกมานะโอ้น่ากลัวมากแล้วถ้าเรากดค้าง โอ้เฮ้ยมันมีสองอันโอ้โหน่ากลัวมาก แล้วก็ถ้ากดพร้อมกันมันน่าจะต่อยพร้อมกันนี่ดูรีวิวมาเยอะดูรีวิวมาเยอะอ่ะ โอเคเรามาดู skill แรก skill muscle jab เหรอเออมามามาสยามมาเป็น อ๋อเป็นเป็นหมัดยางยืดเป็นหมัดยางยืดเนาะดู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 ท่าตั้งท่าด้วยดูท่าตั้งท่าด้วยนี่นี่นี่ นี่โคตรเท่ มาเล็งศัตรูเนาะ เล็งศัตรูเล็งมันนั่นอยู่ไป โอ้ โคตรแรง อ่ะ skill อ่อน skill สอง skill สอง พาสไทเหรอพาสไทรีเวอร์อ่าไลเวอร์ไลเวอร์โอเคมันเป็นยังไงวะเฮ้ยไปลองกับมอนดีกว่าไปลองกับมอนดีกว่ามา skill สอง เฮ้ยเป็นการแบบคุกเข่าขอมาเนาะ เฮ้ยแปะมือเป็นสีขาวด้วยโอ้โหดูดิ ฟึบจับไป โอ้ยเป็นเป็นเหมือนแท่งซาลาเปาพุ่งออกมาจากพื้นเนาะโอ้โหเอาเอา skill อันนี้ไปก่อน หมัดยางยืดเอ้ยเป็นไงกระเด็นอ่ะ skill สองบอกเขาบอกกันว่าเวลาใช้บนฟ้ามันจะเปลี่ยนแอนิเมชันอ่ะลองใช้ skill สองบนฟ้าอ่ะ ไม่รู้จริงเปล่ามาฮึบ โอ้ย โคตรเท่เลยโอ้โหมาดู skill สาม skill สาม คอนสไลน์ไลน์อะไรสักอย่างโอเคมาฮึบ โอ้โห ปุ้มโอ้โหโคตรเท่ skill skill แรกไม่เฮลนี่เลยโอ้โห เฮ้ยทำไมมันเล็กลงวะเอ้ยกดค้างมันใหญ่ขึ้นปะเนี่ยเอาเรามาดู skill ultimate จี้นะเดาเดา first ก็ อ่ะโด first อ่ะมา ปึ๊บ โอ้ยเป็นหมัดโมจิหลายๆอันโอ้โหน่ากินมากเลยเราสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยนี่เอาเอาหมดละ skill สามไหม skill สามปึ้งอู้หมุนหมุนติ้ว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 ปงโอ้โหโคตรแรง damage แบบใช้ได้เนาะแล้ว skill F Scorching Donut อ่ามา เหมือน skill สามเลย เฮ้ย skill สามไอ้นี่ไอ้ skill F copy skill สามมา ดู skill skill สามใหม่ดู skill สามใหม่ เนี่ยมันก่อนจะใช้มันเป็นลูกบอลกลมๆเว้ยอ่ะ skill skill F ก็เหมือนกัน แต่ skill F เพิ่มเติมคือมันสามารถชนได้เออแค่นั้นดีแค่นี้เหรอโอ้โห เห็น combo คนอื่นใช้เยอะไม่รู้ติดหรือเปล่านะเดี๋ยวจะลองทำดูอ่ะ combo combo นะ combo ยังไงวะเอามา ฮึบ อ่า แล้วก็ <laughs> combo ยืดเยอะ combo ยืดเยอะ combo ยืดเยอะเสร็จแล้วก็ต่อ ปึ๊บแล้วก็อันนี้แล้วก็ อ่าเห็นไหมติดติดติด แล้วก็ เอ้ยมันตายสกิลศัตรูตายถ้าไม่ตายก็ อ้าวหายเฉยมา อืมอืม ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเราเอาผลนี้ไปล่าข้างหัวเดี๋ยวเราไปล่าข้างหัวกันเลย let's go มาตอนนี้มีแบบ สองจุดเก้า ล้านเนาะตอนนี้ก็ สองจุดเก้า เนาะ มามาหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวควายแอมาดิ นี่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 เจอเจอเจอคน เฮ้ยจังหวะนี้ combo combo อะไรวะไม่เปิดพีพีเสยโอ้ยป๊อตว่ะป๊อตว่ะ อะไรอะ runner อะไรห่าอะไรมาอีกเนี่ย runner runner นี่นี่นี่เจอคนเจอคนมาสู้กันมาสู้กันมามามาสู้กันสู้กันสู้กันมามามาสู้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 เปล่าสู้เปล่า เฮ้ยเจอคนเจอคนโอ้โหมันไม่ได้ออก safe zone วะ บลา อะไรแหวะเฮ้ยมันไม่มีคนสู้เลยเหรอวะ ตรงนี้มันทำไมแหลกๆเฮ้ยเจอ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 โอ้โหเต็มเลยมา เจ๊เจ๊เจ้าเจ๊เจ้ามาแล้ว มันจะปิดตำนาน เฮ้ยผลพีชไอไอนี่ขี้ก๊อปตัวตึงผลพีชเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ยอย่าก๊อปผลพีชดิเฮ้ยอิจฉาดิเฮ้ย ปกติเล่นผลพีชไงปกติไอเล่นผลพีชผมเล่นผลพีช เจอฟินิกขายไม่ใช่เจอโมจิขายเลยซื้อมาเล่นเฉยๆฮึบ ว่าอะไรวะ ตุ่ม <laughs> เฮ้ย ฮึบเฮ้ยอะไรวะไอ้ จับตัวนี้ก็ได้จับก็ได้ จับกดน้ำโคตรเถื่อนเลยเป็นโคตรเถื่อนเลยจับคนกดน้ำ แล้วตายด้วยนะ แล้วข้าวหัวด้วย จับผลพิษกดน้ำวะ อะไรวะ โคตรเกลียร์อะจับคนพิษกดน้ำอ่ะ ใครเกรียนกว่านี้ไหมมีใครเกรียนกว่านี้วะ จับกดน้ำเลย ต่อยต่อยต่อย อยู่ไหนหมดวะ โอ้หมดแล้วเหรอก็อืมหมดแล้วก็มีประมาณนี้เนาะผลผลโมจิเหมาะกับการล่อเขาอ่ะนะครับผม เหมาะจริงๆเหมาะจริงๆ ไปละคลิปนี้ yes.